ครับก็ระหว่างที่รอ FC มารับรถนะ พี่ต่ายก็ถือโอกาสนะครับที่จะมาถ่ายรถอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นของปี 2022 มาให้ดู ซึ่งรุ่นนี้นะครับ FC หลาย ๆ ท่านขอมาด้วยเขาเป็นรุ่นไหนกันครับพี่ต่าย เจ้าคันนี้นะครับที่พี่ต่ายจะถ่ายเป็นเจ้าตัว Space Cab 1.9 เกรด LDA นะ โดยคันนี้นะครับจะเป็นของปี 2022 ราคาเดิมของเขาจะถูกตั้งขายอยู่ที่ 695,000 บาท แต่ว่าถ้าเป็นเจนของปี 2022 นะครับ จะถูกปรับราคาเพิ่มอีก 5,000 บาท เป็น 700,000 บาท ว้าว <laughs> 695,000 ดูไม่เท่าไหร่ พอ 700,000 ปุ๊บบางคนเอะใจอ่ะนะครับ 700,000 ไม่แพงไม่แพงนะครับ โดยรุ่นนี้นะครับเป็นเจน 2022 จะมาพร้อมกับกระจังหน้า 2 ชั้นสีโครเมียม แล้วก็สีเทาตัดกันคือมันเป็นเจ้าตัวกระจังหน้าสี two-tone นั่นเอง แล้วก็นะครับตรงกระจังหน้าพิเศษสุดๆ ตรงที่เขาจะมีเคลือบ Kevlar มาให้ด้วย มันเพิ่มอารมณ์ที่สปอร์ตให้กับเจ้าตัวเกรด LDA คันนี้ได้เป็นอย่างดีเลยหรูหราเหมือนเดิมนะครับด้วยกระจังหน้าที่มี โลโก้ Isuzu สีโครเมียม สีที่เราเห็นนะครับยังเป็นสีบลอนด์บลอนด์ตัวนี้ยังเป็นบลอนด์เดิมนะ ไม่เหมือนกับเจ้าสีเทาแล้วก็สีขาวมุกนั่นเอง ไฟหน้าจะเป็นแบบ Isuzu Vision by LED ไฟ Daylight มีมาให้นะครับ แล้วก็สามารถปรับระดับไฟหน้าได้มากถึง 4 ระดับทำให้สอดคล้องกับการใช้งานมาก ๆ เลย แล้วทีนี้นะครับ เจ้าเกรด LDA คันนี้ยังมีอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยอีกหนึ่งอย่าง แล้วก็เวลาเราเปิดนี่หรูหราด้วยแต่อย่าเปิดเล่นนะครับ คือเจ้าไฟตัดหมอกนั่นเอง ตัว LDA นะไม่มีชุดสเกิร์ตมาให้ แต่เราสามารถติดตั้งเพิ่มได้นะครับ เหมือนกับเจ้าตัว X Series ทำสีเหมือนได้ ระบบความปลอดภัยที่ให้มานะครับ ก็ต้องบอกว่าด้วยราคาเพียงแค่ 700,000 บาท ระบบความปลอดภัยนี้จัดไปเลยเบรก ABS ถุงลมนิรภัยคู่หน้าเข็มขัดนิรภัย 3.2 ที่นั่ง โดยปกตินะครับ เจ้าตัวเกรด LDA คันนี้ปี 2021 เนี่ยจะมาพร้อมกับเจ้าตัว แม็กสีบรอนซ์เงินขนาด 16 นิ้วนะครับ เป็นลายสปอร์ต และพอมาถึง gen ที่เป็น 2022 ตัว 2021 ก็สมให้อาแกเอาลายสปอร์ตไปนะ <laughs> จากรุ่นสู่รุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นแม็กตัวนี้นะครับ โอ้ถือว่าสุดๆเลยทีเดียวมันสวยอยู่แล้วเลยไม่เปลี่ยนง่ายนี่ มาพร้อมกับน็อตล้อ 6 ตัวเบอร์ยางนะครับ ก็จะเป็น 215 70 R16 นั่นเองเป็นเจ้าตัวยาง Bridgestone อันนี้ก็เดี๋ยวจะมีคันนี้จะเป็นของเซลล์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมีการทำความสะอาดแล้วก็ปล่อยพรุ่งนี้นะ แต่ว่าพี่ต่ายก็มีปล่อยด้วยเหมือนกันพรุ่งนี้ เจ้าตัว สัญลักษณ์ Space Cab นะครับก็จะมาพร้อมกับตัวหนังสือที่มันเป็นโครเมียมหรูหรามากๆเลยทีเดียว กระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับโดดเด่นแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยเวลาที่เราใช้งานนั่นเอง ตัวเกรด LDA นะครับใบปัดน้ำฝนเนี่ยเราสามารถยกได้แบบนี้คันนี้นะครับเขาติดฟิล์มอะไรเรียบร้อยแล้ว น่าจะล้างเรียบร้อยแล้วแหละเหลือแค่เช็ดทำความสะอาดลงเงายางอะไรอย่างเงี้ยนะครับตัวมือจับประตูจะเป็นสีบรอนซ์เงินสีตามตัวรถนั่นเอง แล้วก็ FC หลาย ๆ ท่านที่ถามมานะ เกี่ยวกับสีนู่นสีนี้ตอนนี้แคตตาล็อกมาแล้วเดี๋ยวพี่ต่ายจะไปนั่งดู เกรด LDA จะมาพร้อมกับเจ้าตัวไล่ฝ้ากระจกด้านหลังนะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้ ตัวกระบะถูกติดกระบะ liner เข้าไปเพื่อป้องกันการกระแทก แต่ว่าไม่ได้กันถลอกที่ขอบกระบะนะแต่มันมีประโยชน์มาก ๆ เลยเจ้ากระบะ liner เนี่ยตัวล้อแม็กซ์ด้านหลังก็จะเป็นเหมือนกับเจ้าตัวล้อแม็กซ์ที่อยู่ด้านหน้านะครับ อันนี้พวกไซส์ยางนะครับ พวกหน้ากว้างของแม็กก็เหมือนกันหมดแตกต่างแค่อาการสะเทือนด้านหน้าที่ก็จะเป็น coil spring นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแหนบใต้เพลานั่นเอง มีอยู่ 5 แผ่นนะครับ ตัวนี้โอ้โห เรียกได้ว่า มีทั้งแหนบบรรทุกและก็แหนบที่วิ่งรถเปล่าๆก็อยู่ด้านบนสุดมีโช้คให้ด้วยนะ โช้คตัวนี้จะเป็นโช้คอัพแก๊สนะครับ ก็เพิ่มความหนุกให้กับตัวรถอีกหนึ่งอย่างนะครับ นอกจากกระจังหน้าที่เราได้มาใหม่ก็จะได้ตัวไฟท้ายรมดำให้อารมณ์ที่สปอร์ตมากขึ้น ไฟท้ายนะครับก็ยังเป็นหลอด LED เช่นเดิม ตัวด้านหลังนะครับที่เป็นด้านท้ายของเขานั่นแหละพูดง่ายๆ มาพร้อมกับกันชนท้ายแบบ built-in มือจับนะครับที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะนี่ แล้วก็เกรด LDA นะครับพี่ต่ายชอบตรงที่มันมีกล้องมาให้ด้วย รุ่นนี้นะครับ FC คาดหวังว่ามันมีเกียร์อัตโนมัติมาไหม รุ่นนี้ไม่มีนะครับ มันจะมีเฉพาะ 4 ประตู แล้วก็ Space Cab Highlander 1.9 LDA แล้วก็ Cab 4 Highlander 1.9 LDA พูดง่ายๆคือตัวเตี้ยที่เป็นแคปไม่มีเกียร์ออโต้มาให้ นะครับ700,000 บาท เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันไป ทีนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาพวกเราเข้าไปดูนะครับภายในห้องโดยสารที่เป็นของเจ้าตัว Space Cab 1.9 เกรด LDA คันนี้เป็นตัวเตี้ยแต่ว่าภายในห้องโดยสารดูกว้างมากเลยบานประตูแคปนะครับมีขนาดที่กว้างเปิดได้มากถึง 90 องศา มีที่ใส่ขวดน้ำให้มือจับนะครับที่เปิดปิดประตูแคปก็มีมาให้ต่างหาก บริเวณ Space Cab ของเขาก็ออกแบบให้มีความกว้างนะครับทำให้เฮ้ยเวลาที่มันจำเป็นต้องเดินทางหลายๆคน 5 คนอะไรอย่างเงี้ยก็ด้านหลังเนี่ย3คนนี่ไซส์ขนาดพี่ต่ายนี่ถือว่าโอ้นั่งแบบชิลๆมากเลยนะครับเบาะแคปก็มีมาให้นะครับยางปูพื้นก็มีมาให้หรือนะครับไม่มีใครโดยสารเราก็สามารถเอาพวกกระเป๋าเสื้อผ้าอะไรมาวางตรงช่องแคปนั่นเองเพื่อที่จะนะครับเวลาฝนตกอะไรอย่างเงี้ยพวกเสื้อผ้าเราก็จะได้ไม่เปียกนะครับนี่ โอ้ใช้ได้อเนกประสงค์มากๆแต่ขอเกี่ยวสัมภาระขนาด4 กิโลกรัมก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับเจ้าตัว Space Cab คันนี้ไม่มีจุดชาร์จแบตเตอรี่มาให้นะครับแต่ว่ามีช่องเก็บของมาให้นะพื้นของห้องโดยสารจะเป็นพรมสีดำนั่นเอง แล้วก็แผงประตูบานหน้านะครับก็มีขนาดใหญ่แล้วทีนี้จะมีการบุนุ่มมาให้ด้วยนะครับเป็นผ้าเกรดพรีเมียมตัวใส่ขวดน้ำขนาด 1.5 ลิตรก็มีมาให้เช่นเดียวกันสวิตช์กระจกไฟฟ้าของเขาโอ้โหนะครับเป็นสีดำเรียกว่ามาในโทนดำสปอร์ตจริงๆแล้วทีนี้นะครับเบาะนั่งคู่หน้ามาพร้อมกับเบาะนั่งทรงสปอร์ตลายไม้นี่ของเขาจะเป็นนะเป็นลายใหม่เห็นไหมโหสุดยอดมากๆเลยนี่ เดินด้วยด้ายสีเทานะครับแล้วก็เบาะตัวนี้เขาเรียกว่าจะมีความนุ่มแล้วก็ไม่เก็บสะสมความร้อนนั่นเองเบาะผ้าจะเก็บทรงได้นานนะนี่อันนี้เดี๋ยวพี่ต่ายเข้าไปนั่งนิดนึงละกันเนาะจะได้เห็นตัวบริเวณแผงคอนโซลหน้านะครับก็ออกแบบให้มีความหรูหราไม่แพ้กับรุ่นอื่นเลยทีเดียวตัวเกรด LDA นะครับจะมาพร้อมกับกุญแจรีโมทแต่ว่าไม่มีสัญญาณการขโมยมาให้ระบบความบันเทิงเนี่ยจะมาพร้อมกับหน้าจอ 7 นิ้วกล้องมองหลังมีมาให้นะครับแล้วก็พวกสมาร์ทโฟนต่างๆก็สามารถใช้กับหน้าจอตัวนี้ได้ตระกูล Android ตระกูล iOS อะไรอย่างเงี้ย ตัว สวิตช์ควบคุมนะครับความเย็น <laughs> มันต้องแยกกันว่าตัวสวิตช์ควบคุมความเย็นนะครับหรือว่าที่เราคุ้นหูกันที่ชื่อแอร์นั่นแหละนะครับก็จะมีเพียง 3 ฟังก์ชันใช้งานนะครับออกแบบมีความหรูหราใช้งานง่ายนะครับแล้วก็มาพร้อมกับฟิลเตอร์ที่สามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ตัวเกียร์นะครับมีให้เลือกเฉพาะเกียร์ธรรมดาเท่านั้นแต่ว่าใครที่อยากได้อารมณ์สปอร์ตนะครับแบบปื๊ดป๊าดปื๊ดป๊าดพลาดไม่ได้เลยนะครับกับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดตัวนี้รุ่นนี้ไม่มีเกียร์อัตโนมัตินะครับพี่ต่ายแจ้งไปแล้วเจ้าตัวพวงมาลัยของเจ้าตัวเกรด LDA คันนี้มาพร้อมกับพวงมาลัยแบบสปอร์ต 3 ก้านแล้วก็มีฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยให้จะอยู่ตรงนี้นะครับข้อดีของการมีฟังก์ชันตรงนี้นะครับก็คือเราไม่สามารถคือไม่ใช่เราไม่สามารถ เราสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงหรือว่าใช้ฟังก์ชันต่างๆจากตัวนี้ได้เราไม่ต้องละสายตาออกจากท้องถนนมันเป็นการลดการเกิดอุบัติเหตุนั่นเองถ้ารถที่ไม่มีใช่ไหมโอ้โหบางทีมองถนนดีๆเอ้าหันมาเอื้อมมาเปิดนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงจากตรงนี้มันก็จะเขาเรียกว่าไงบางทีเป็นเสี้ยววินาทีเนาะเรื่องของอุบัติเหตุเนี่ยนะครับนอกจากมันมีความสปอร์ตแล้วยังเป็นความปลอดภัยด้วยนะเครื่องยนต์นะครับเจ้าตัวเกรด LDA คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์บล็อกใหม่ล่าสุดนั่นก็คือ 1.9 Gen 2 ของทาง Isuzu นั่นเองนะยังไม่มีเครื่องตัวไหนมาทดแทนเครื่อง 1.9 ตัวนี้นะใช้กันมาหลายปีเป็นที่ยอมรับนะครับในวงการมอเตอร์สปอร์ตหรือว่าช่างเครื่องต่างๆโอ Isuzu ซ่อมง่ายนะครับก็เรียกว่าไม่ใช่ซ่อมง่ายดิบำรุงรักษาง่ายนะครับแข็งแรงทนทานนั่นเอง เครื่องยนต์ตัวนี้จะมีขนาด 1,900 ซีซีให้แรงม้าสูงสุดที่ 150 แรงม้าทำงานคู่กับนะครับเทอร์โบแปรผันขนาดใหญ่โอ้โหเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เทอร์โบมันลูกขนาดนี้นะครับม้ามาแน่นอนแรงบิดจะอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรนั่นเองก็รอบเครื่องยนต์กว้างนะ 1,800 รอบถึง 2,600 รอบนี่ เป็นยังไงกันบ้างนะครับก็ FC ขอมานะครับพี่ต่ายขอเจ้าตัว LDA ตัวเตี้ยหน่อยที่เป็นรุ่นแคปโอเคหมดเสียงละเดี๋ยวรอลูกค้ามารับรถน่าจะมาเกือบ9 โมงนั่นแหละพี่ต่ายก็เสร็จแล้วก็จะได้ไปนานะครับไปดูน้ำต่อ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปก่อนครับ